สวัสดีค่ะ Enjoy นะคะ เว็บท่องเที่ยวพาไปทุกจุดสะดุดตานะคะ Enjoy อยู่ที่ Macau ค่ะ แล้วนี่ เห็นอุปกรณ์เปล่า เดี๋ยวเรากลัวนิดนึงตอนนี้
ก็เตรียมเครื่องแบบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปเดินที่ กิจกรรมที่เรียกว่า sky Walk กันนะครับ รอบๆเนี่ยครับบนมาเก๊าทาวเวอร์ ต้องบอกนิดนึงนะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยปกติเนี่ยเขาจะไม่ให้พกกล้องหรือว่าอุปกรณ์อะไรออกไปด้านนอกนะครับ แต่ว่า trip นี้เป็นเราขออนุญาตเป็นพิเศษนะครับ เพื่อที่จะบันทึกภาพส่วนหนึ่งมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะฮะ ก็สำหรับกิจกรรมแบบนี้นะค่อนข้างจะมี Security ที่ค่อนข้าง รัดกุมมากๆนะครับ ก็ เขาจะมี Safety ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ทั้ง อุปกรณ์ของเราตัวเรากล้องเราอุปกรณ์ของเราทั้งหมดเลยนะเขา safe ให้หมดเลย นะฮะเพื่อที่แน่นอนว่ามันจะปลอดภัยนะครับ ก็สบายใจได้นะครับ เรื่องความปลอดภัยผมเห็นเด็กตัวเล็กก็ยังเล่นได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมการเดิน sky Walk แบบนี้นะครับ ฝนกำลังจะมาครับ ด้านนู้น เห็นเป็นเมฆฝนเลยนะ อีกฝั่งหนึ่งก็สว่างทีเดียว เสียวเลยครับตอนนี้
ต้อง I can move this.
ว้าว
Yeah.
กำลัง อ๋อ
อืม
No, you can see. See ดู โอเค พี่บอย you see.
Why? อุ้ย jumping อ่ะ อุ้ย
ก็ตรงจุดนี้เป็นจุดโดดบังกี้จัมป์ด้วยครับ แล้วก็เป็นบังกี้จัมป์ที่สูงที่สุดในโลกด้วยนะฮะ
โอเค กระชากเอาได้มากครับ อืม
คือเขาให้เราลองนั่งดูนะครับ แล้วก็ยื่นเท้าลงไป ค่อนข้างเสียวมาก พอเดินเดินไปก็จะให้เราลองทำท่านู้นท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็แบบ เสียวอะ
อยู่ข้างหน้านะครับข้างหน้า
ข้างหน้าฝนตกด้วย
โอ้โห มีเมฆฝนด้วยครับ
คือลองคิดดูดีว่าถ้าลมพัดเราอ่ะ พี่บอยเราควรเต้นนะเราควรเต้น ยังไหวอยู่ลมพัด
โอ้ ตรงนี้ลมแรงด้วยครับ
ลมแรงมาก
อย่าไปชนพี่เขาล่ะ
ตอนนี้ฝนตกแล้วลมแรงด้วย